ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องมาขอพรขอโชคขอลาภกับท่านปู่องค์ดำนาคราชบนเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้องมานั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่เพิ่นคอยรักสมรักษาบนเขาชมพูแห่งนี้แล้วก็อนุโมทนาบุญให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะค่ะที่เพิ่นคอยรักสมรักษาบนยอดเขาแห่งนี้เนาะค่ะที่สำคัญบนยอดเขาแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องเขาชมพูเนาะค่ะมีบารมีท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะคอยประทานพรโชคลาภให้ลูกให้หลานเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็น่าสิฮู้ว่าอ่าแนวทางโชคลาภกะล้วนแล้วแต่มาจากท่านปู่องค์ดำนาคราชบนเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ศรัทธาของเจี๊ยบเนาะค่ะผู้ใดบ่เชื่อกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามก็น่าสิฮู้ว่าอ่างวดที่แล้วเนาะค่ะท่านปู่องค์ดำนาคราชของเฮาก็ให้แตกทั้งบนและล่างเนาะค่ะปู่ให้อ่าศูนย์เก้าหกเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดติดตามก็น่าสิฮู้ดีเนาะค่ะเฮาก็ซื้อหกศูนย์เก้าศูนย์เก้าหกเนาะค่ะหวยที่เจี๊ยบให้งวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบห้าเป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้เป็นแนวทางเจี๊ยบก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แน่เนาะค่ะอ่าขอให้วันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้เนาะค่ะเป็นอ่ามือโชคมือลาภของพี่ของน้องและหลักกาของเจี๊ยบเนาะค่ะอาจจะเว้าติดขัดแน่กะขออภัยเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะคือเก่าค่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศบนเขาเนาะค่ะช่วงนี้กะสิมีน้ำตกเนาะค่ะอยู่ข้างบนเนาะค่ะเจี๊ยบกะสิพาพี่พาน้องเนาะค่ะมื้ออื่นไปเบิ่งน้ำตกแล้วก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะที่เพิ่นประดิษฐานอยู่อ่าบนยอดเขาเนาะค่ะตรงนี้ก็สิเป็นอ่าหลวงพ่อสำเร็จของเฮาเนาะค่ะพระพุทธชินสีเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็มาขอพรอ่าขอโชคขอลาภกับอ่าบารมีหลวงพ่อสำเร็จของเฮาเนาะค่ะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันขอพรไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องขอให้สิ่งที่เฮาคิดหรือว่าสิ่งที่เฮากำลังที่จะลงมือทำเนาะค่ะประสบความสำเร็จเนาะค่ะดังชื่ออ่าหลวงพ่อสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็อยากบอกพี่น้องว่าถ้าผู้ใดมาเห็นคลิปเนาะค่ะเจี๊ยบจะว่าก็มีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งเนาะค่ะที่ติดตามคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะเอาอ่าเอาอีหยังกระซางเนาะค่ะมาไว้หมองนี้เนาะค่ะโดยเฉพาะแม่นางพิมพ์เนาะค่ะเจี๊ยบเพิ่งเห็นว่าอยู่กกใหม่ฟังผุนเนาะค่ะเอาไปทิมกะกรุณากลับมาเอาแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าอย่าคิดว่าจะเอาอ่าของขลังหรือว่าอีหยังกระซางเนาะค่ะมาโปดมาผายมาถิ่มไว้ในป่าแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องผลสุดท้ายเขาก็ขี่ข้อจะไปคือเก่าขี่ข้อกลับบ้านจะไปคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าก็เป็นดวงจิตดวงจิตหนึ่งกะย่างเฮาค่ะพี่น้องอันนี้บ่ได้อ่าอันนี้บ่ได้มาบอกมามาสอนอีหยังเนาะค่ะแค่เว้าให้พี่น้องฟังเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้อง อย่างกุมารหรือว่าของขลังอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะที่เพิ่นอัญเชิญดวงจิตเนาะค่ะเพิ่นก็อาศัยอยู่ในอิฐหินปูนทรายรูปปั้นนั้นๆเนาะค่ะก็เหมือนเฮาค่ะพี่น้องเฮาก็มาอาศัยอ่าสังขารนี่อยู่เนาะค่ะพี่น้องถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะบ่แม่นของเฮาเนาะค่ะก็เหมือนมนุษย์เฮาปกตินี่แหละค่ะพี่น้องเฮาอาศัยกายเนื้อเพิ่นก็อาศัยอ่ากายที่เป็นอิฐหินปูนทรายเนาะค่ะพี่น้องกับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแน่เนาะค่ะผู้ใดจะขึ้นมาถือศีลภาวนากะสามารถมาได้เนาะค่ะแต่ก็ต้องอืมใจใจแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศกลางคืนกะค่อนข้างใช้ได้เนาะค่ะที่สำคัญห้ามมาคนเดียวเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะปกติแล้วเจี๊ยบกะมานั่งกรรมฐานตรงนี้เนาะค่ะกะบ่มีไผมานำดอกค่ะพี่น้องเจี๊ยบบ่ย้านดอกผีเพราะว่าเต็มที่เพิ่นกะมาขอแค่ส่วนบุญเนาะค่ะแต่มนุษย์เฮานี่พี่น้องน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภกันเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงมีหยังกะมักหวยหยังกะไปซื้อเอาเนาะค่ะพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะบนภูเขาว่าบรรยากาศดีส่ำใดเนาะค่ะช่วงนี้นะฝนก็สิมีน้ำตกก็สิมีเห็ดอ่ะเห็ดเพาะก็ออกเห็ดละโงกก็ออกเนาะค่ะอยู่วัดช่วงนี้เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าจะพาไปเก็บเห็ดกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็จะจุดธูปเก้าดอกเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจุดธูปเสร็จเจี๊ยบก็จะจุดอ่าธูปที่เป็นตัวเลขนำโชคนำลาภให้พี่น้องนำเนาะค่ะฝากไปถึงผู้ใดเนาะค่ะที่นำกุมงกุมารมาถิ่มอยู่วัดเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นของขลังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะหนึ่งดวงจิตค่ะพี่น้องผลสุดท้ายเขากะขี่ข้อเจ้ากลับบ้านอยู่ดีต่อให้รูปปั้นอยู่นี่ก็สร้างเนาะค่ะก็อย่าลืมไปให้ครูบาอาจารย์เพิ่นสวดเพิ่นถอนหรือว่าขอขมากรรมแก่เขาทำบุญให้เขาเนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าอ่าคุณนึกอยากจะถิ่มคุณก็ถิ่มเนาะค่ะพี่น้องมันบ่แม่นมันบ่ใช่เนาะค่ะนึกถึงแบบตอนที่คุณอยากให้เขามาเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภเนาะค่ะเนาะก็ดิ้นรนทุกวิถีทางที่จะไปอ่าเช่าบูชาเนาะค่ะพี่น้องอาจสิเว้าบ่เข้าหูผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเจี๊ยบก็จะเป็นคนเว้าตรงบ่แม่นตรงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะตรงมากเลยเนาะค่ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็น่าสิฮู้ดีเนาะค่ะพี่น้องมื้อนั้นก็เอาแม่นางพิมพ์มาเนาะค่ะแม่นางพิมพ์อ่าถ้าเจี๊ยบจำบ่ผิดเนาะค่ะก็สิเป็นอ่าวัดอ่าท้องไส้บ่เนาะพี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะ แม่นางพิมพ์กะสิเน้นไปทางโดยเฉพาะอ่าเมตตามหาเสน่ห์เนาะค่ะแล้วก็โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดเอามาทิมกะกรุณากลับมาเอาแน่เนาะค่ะตอนนี้กะ ตอนนี้กะปุ่นค่ะพี่น้อง อยู่กกไม้แล้ว รอบที่แล้วเอามาตั้งไว้นี่เนาะ รอบต่อมาเอาไปทิมอยู่กกไม้เนาะค่ะพี่น้องกะกรุณากลับมาเอาแน่ก็บ่เป็นคนทางไหนหรอกก็คนแบบ อยู่น้ำวัดน้ำว่าขึ้นมาเขานี่ล่ะ บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอก อย่าให้ข่อยเว้าซื่อเถาะ ใจเขาใจเฮาค่ะ นี่ล่ะอีหยังก็บ่เป็นตาย้านส่ำมนุษย์ดอกเจี๊ยบถึงบอกประจำมนุษย์เฮานี่น่ากลัวที่สุดแล้วเนาะพี่น้อง สามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างเพื่อสนองกิเลสตัณหาของตัวเองเนาะ กุมารยามอยากได้มากก็ทุรนทุราย เซาบูชาแพงปานใดก็พากันเซามา บัดยาม บ่สมหวังหรือว่าเบื่อหน่ายก็เอาเขามาถิ่ม เพราะว่าเขาเป็นตา น่าสงสารแต่ใด จิตเมตตาแน่เนาะค่ะพี่น้อง คุณบ่มีจิตเมตตาให้คนอื่นหรือบ่มีจิตเมตตาให้ ดวงจิตอื่น เจ้าไปไสก็บ่มีความเมตตาให้เจ้าคือกันนั่นล่ะบ่ว่าเจ้าสิไปแห่งหนตำบลใดเนาะ ครูบาอาจารย์เจี๊ยบสอนเสมอว่าจิตเมตตาค้ำจุนโลกแล้วก็เฮ็ดให้โลกเฮาน่าอยู่เนาะพี่น้อง ผู้ใดที่มีจิตเมตตาบ่มีทางทุกข์บ่มีทางจนเนาะครูบาอาจารย์เจี๊ยบสอนมาแบบนั้นเนาะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่มักคลิปเกี่ยวกับตัวเลขก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เนาะค่ะบ่ว่ากันอย่าคอมเมนต์ในทางที่บ่ดีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามบ่ว่าทางเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะพี่น้องมักหวยหยังก็ซื้อเอาเนาะค่ะมื้อแลง เดี๋ยวเจี๊ยบขอเวลา ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะค่ะพี่น้องให้มีโชคมีลาภประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงให้พี่น้องได้จับเงินหมื่นเงินแสนไปพร้อมๆกันที่สำคัญอย่าลืมว่าเจี๊ยบนับถือปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะวัดเขาชมพูก็เป็นอีกสถานหนึ่งสถานที่หนึ่งเนาะค่ะที่เจี๊ยบนับถือท่านปู่องค์ดำของเฮากับบ่ท่านได้ขึ้นรูปหรือว่าอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง บ่ท่านได้ขึ้นแบบเป็นรูปลักษณ์หรือว่าศาลอีหยังเนาะค่ะพี่น้องก็รอปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการที่เฮาจะเฮ็ดหยังมันก็จำเป็นต้องแบบใช้เงินจำนวนมหาศาลเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมสังเกตเลขปู่องค์ดำเนาะค่ะเจี๊ยบสวดมนต์เจริญภาวนาครบเก้ามื้อมื้อใดเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะจุดธูปขออ่าโชคลาภกับท่านปู่องค์ดำแห่งเขาชมพูให้พี่น้องอย่างแน่นอนเนาะค่ะที่สำคัญอย่าลืมงวดนี้จะเป็นงวดสุดท้ายที่เจี๊ยบจะเขียนใส่กระดานสรุปผลหวยให้เนาะค่ะแล้วก็สิพักระยะหนึ่งแล้วก็สิกลับมาพาพี่น้องไปทำบุญหมองหันหมองนี้แล้วก็สิให้เป็นเลขนำโชคนำลาภแต่ว่าบ่เขียนใส่กระดานบ่สรุปให้เนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขแล้วก็ไปซื้อเองเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้จะพิเศษแน่เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะเจี๊ยบถึงพยายามสวดมนต์เจริญกรรมฐานแผ่เมตตาเพื่อที่จะเกิดบารมีแก่ตนเองแล้วก็สินำไปเบิกทรัพย์ไปขอพรกับท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องขอให้เลขรัฐบาลงวดนี้เฮาแตกอ่าสามตัวเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสองตัวมันก็สิบ่พอกินเนาะค่ะพี่น้องตามภาษาบ้านเฮาเนาะเจี๊ยบก็เป็นคนเว้าตรงเว้าแบบบ้านๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องผู้ใดฟังบ่รู้เรื่องหรือว่าฟังบ่เข้าใจฟังบ่ลื่นหูบ่ถูกธาตุหรือว่าอีหยังก็ขออ่าโทษขออภัยเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวอ่าตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปเบิ่งอ่าบรรยากาศน้ำตกเนาะค่ะแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปอ่าขอเบิกทรัพย์ปู่สมิงไพรเจ้าเฮาแล้วก็ปู่องค์ดำของเฮาเนาะค่ะอยู่บนยอดเขาอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องวันนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องมาขอพรขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อสำเร็จของเฮาเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อเนาะพี่น้องก็ค่อนข้างสิจะรกแน่เนาะค่ะบ่ได้ทำความสะอาดเนาะฝนตกเดี๋ยวมื้ออื่นเจี๊ยบจะหาผ้าหาแพรมาทำความสะอาดมาปัดออกเนาะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นจะพาพี่น้องทำบุญเสร็จเนาะค่ะแล้วก็สิพาขึ้นไปเบิ่งปากถ้ำท่านปู่เนาะค่ะไปขอพรกับท่านปู่ก่อนเนาะค่ะแต่ว่าเลขธูปรอให้เจี๊ยบ สำหรับเลขธูปกะเจี๊ยบจะสวดมนต์อ่ะครบเก้าคืนมื้อใดเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะจะจุดธูปขอพรขอโชคขอลาภกับท่านปู่องค์ดำของเฮาอย่าลืมสังเกตเลขปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นมาติดตาม พึ่งมาพึ่งเขามาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วท่านปู่องค์ดำของเฮาก็ให้แตกทั้งบนและล่างเนาะค่ะเก้าศูนย์หกศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะอย่าให้เจี๊ยบเอ่ยชื่อเนาะค่ะผู้ใดที่เอาแม่นางพิมพ์เนาะค่ะ มาถิ่มไว้เนาะค่ะกรุณากลับมาเอาด้วยนะคะ อย่าลืมว่าเพิ่นขี่ข้อไปนำเจ้าอยู่กลับมาได้แล้ว ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะไปค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องข้างล่างก็สิเป็นหลวงพ่อสำเร็จเนาะค่ะที่เฮาไปตั้งจิตอธิษฐานมาเมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามใหม่เนาะค่ะ ให้สังเกตเลขปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะงวดนี้คือขอท่านปู่อย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสิ่งที่ เจ็บเบาเมื่อกี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบริเวณปากทางเขาเนาะค่ะที่เฮาขับรถขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อง ขวามือก็สิเป็นทางขึ้นไปสักการะท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ซ้ายมือก็สิเป็นทางขึ้นไปน้ำตกเนาะค่ะผู้ใดอยากมาเล่นน้ำตกก็ขอเชิญเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้น้ำตกก็ไหลแห้งเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกอ่ะทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะ ย่างไปเบิ่งเนาะค่ะแม่นางพิมพ์เนาะค่ะสำหรับผู้ใดเอามาถิ่มคือเก่าค่ะย้ำแล้วย้ำอีกค่ะกรุณา มาเอากลับเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุ นี่แหละค่ะเมื่อเบิดผลประโยชน์คนเฮา อืม จะเอามาถิ่มไว้แบบนี้ ขออนุญาตเด้อแม่ กลับมาเอาเด้อค่ะอย่าให้ออกสื่อหูอยู่ว่าเป็นไผค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะดวงจิตหนึ่งเนาะค่ะคนเฮาอาศัยกายเนื้อเพิ่นก็อาศัยกายที่เป็นอิฐหินปูนทรายอยู่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ถือบูชาบ่ดีระวังของย้อนเข้าโตเนาะค่ะสำหรับผู้ใดเลี้ยงกุมารหรือว่าเครื่องรางของขลังอีหยังก็สร้างเนาะค่ะที่เพิ่นอัญเชิญดวงจิตดวงจิตหนึ่งเข้าไปสิงสู่เนาะค่ะ คิดดีทำดีค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง จงเชื่อในแรงบุญแล้วก็แรงบารมีที่เฮาปฏิบัติผู้ใดมีบารมีบารมีเนาะค่ะพี่น้องเดินทางไปไสเจ็บเชื่อว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดวงจิตดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพิ่นก็เมตตาเนาะค่ะคอยประทานโชคลาภให้โดยเฉพาะองค์เทพเทวาท่านปู่ท่านย่านาคานาคีเนาะค่ะพี่น้อง คิดดีทำดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะค่ะ ถึงจะบ่ร่ำรวยมหาศาลแต่เจี๊ยบเชื่อชีวิตดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้สำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะ เป็นโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนเนาะค่ะ อยากปรับธาตุปรับขันธ์เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นโสมไทยเนาะค่ะ แต่ทางบ้านเจี๊ยบเพิ่นเอิ้นโสมภูเขาเนาะค่ะก็สิมีหัวเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้ สามารถเด็ดไปผัดน้ำมันหอยได้หรือว่าน้ำมันหอยได้เนาะค่ะพี่น้องใส่กงใส่แกงเนาะค่ะ แกงองแกงอ่อมได้เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้กินบ่ได้ดอกพี่น้อง เห็ดตายเบื่อ แต่ข้างล่างมันมีเห็ดละโงกเห็ดดินเห็ดดอนเนาะค่ะ สามารถกินได้ แล้วก็หัวเนาะค่ะ พี่น้องเนี่ยเบิ่งเดี๋ยวจะถอนให้เบิ่ง มีหัวบ่ หัวเนาะค่ะ บางเทื่อมันสิเป็นหัวโสมเลยเนาะค่ะ พี่น้องมันดึงบ่ได้ต้องเอาเสียมมาขุด สามารถนำหัวโสมเนาะค่ะ ไป อ่าบำรุงร่างกายได้เนาะค่ะ แล้วก็ประกอบอาหารได้ใส่ต้มไก่บ้านเฮาแกงปลาก็ได้เนาะค่ะสำหรับหัวโสม โสมไทยหรือว่าโสมหินบ้านเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนี่ย เป็นอ่าโสมที่สามารถปรับธาตุปรับขันธ์เนาะค่ะบำรุงร่างกายได้ ได้ดีเนาะค่ะ พี่น้องเอาง่ายๆเป็นยาบำรุงร่างกายโดยเฉพาะผู้ใดที่เป็นเบาหวานเนาะค่ะ พี่น้องสามารถกินได้เนาะค่ะ สามารถลดเบาหวานได้เนาะค่ะยอดเนี่ย แล้วก็หัวโสมนี่สามารถกินดิบได้เนาะค่ะ หัวโสม เดี๋ยววันหลังจะจะเฮ็ดคลิปมาขุดโสมให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้เจี๊ยบกะขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามบ่ว่าในเพจหรือว่า YouTube เนาะค่ะพี่น้องมื้ออื่นเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องไปขอพรขอโชค ขอลาภกับปู่สมิงแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรกับท่านปู่องค์ดำของเฮาอยู่บนยอดเขาเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามถ่ายคลิปคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนารวดเร็วทันใจที่สำคัญปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเป็นคืนที่อ่าเจ็ดเนาะค่ะที่เฮาจะสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็โตของเฮาเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกๆคนค่ะที่อ่ารับชมคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องสามหกสามเก้าค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ